เมื่อทุกปัญหาผิวสามารถดูแลด้วยวิวัฒนาการของสกินแคร์ ที่รวมนวัตกรรมขั้นสุดอย่าง ซี ทู จี Technology เพื่อการดูแลผิวอย่างล้ำลึกในระดับเซลล์และยีน เข้ากับ Microbiome Technology ความสำเร็จจากงานวิจัยค้นพบระดับรางวัลโนเบล สู่การเสริมภูมิผิว เพื่อผิวสวย ผิวแข็งแรง ครบวงจรใหม่ล่าสุดกับ Microbiome Technology ผสานพรีไบโอติกและโพสไบโอติก เสริมความแข็งแรงให้เพื่อนตัวจิ๋วบนผิวที่เติบโตมาพร้อมกับเรา ประกอบด้วยหลากหลายจุลินทรีย์สุขภาพที่บ่งบอกความสมบูรณ์เฉพาะผิวแต่ละบุคคล ไมโครไบโอม นวัตกรรมที่จะเข้าบำรุงทุกเอกลักษณ์ผิว โดยคืนสมดุลไมโครไบโอมบนผิว ช่วยเพิ่มเพื่อนตัวจิ๋วถึงสองเท่า เสริมกำแพงผิว เพิ่มภูมิต้านทานผิวได้สิบเท่า ต่อต้านการก่อกวนจากเชื้อโรคและมลภาวะ เพิ่มการสร้างเซราไมด์ถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผิวจึงกักเก็บน้ำได้ดี พร้อมฟื้นบำรุงผิวอ่อนแอ ให้แข็งแรงเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นวัตกรรมเพิ่มภูมิผิว ลดเลือนริ้วรอย เติมความชุ่มชื่นผิวได้ใน สิบสี่ วัน อีกครั้งกับการค้นคว้าวิจัยที่ไม่หยุดยั้ง ทำให้พบว่าปัญหาผิวของแต่ละคนอาจเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ระดับเซลล์และยีน นำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีสารสกัดจากธรรมชาติที่ทำงานได้อย่างตรงจุด เปิดสัญญาณสั่งการดูแลผิวอย่างล้ำลึกจากภายใน ให้เพิ่มการสร้างโปรตีนในชั้นผิวถึง เก้า ชนิด เกิดการกักเก็บน้ำในชั้นผิวเพื่อให้ชั้นผิวแข็งแรง เสริมเกราะปกป้องผิว ลดการระคายเคือง และฟื้นฟูปัญหาผิวต่างๆ รวมถึงสั่งการให้เซลล์สร้างไฮยาลูโรแนนในผิวเพิ่มขึ้นได้ถึง สองร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คืนผิวแข็งแรง และดูอ่อนเยาว์และกระจ่างใส พร้อมเปิดสัญญาณผิวชุ่มชื่น จากภายในสู่ภายนอก The Innovation of Skincare เข้าถึงวิวัฒนาการของการดูแลผิวขั้นสุด ครบวงจรได้แล้ววันนี้ ผิวมีความสุข ผิวแข็งแรง ผิวมีภูมิ Aviance Skinmune.